สชั่วโมงต่อมาณสถานีรถไฟหัวลำโพงางนี้ต้องสั่งสอนหน่อยไหมลเฮ้ยพี่ทำอะไผมกลัวแล้วพี่กลัวแล้วพี่พี่ลุมเลยผมไม่ยอหรอกระาม ทำแฟนผมพี่ไอ้พวกนี้แต่งตัวดีแต่ทำตัวไม่ดีเลยคุณแม่เลยพี่ดีอ่ะดุนะคะจะจะดจัหวะให้โอเคขอบคุณครับพี่คุณพี่เปี๊ยกพี่เปี๊ยกมาพี่เปี๊ยกกลับเพลิพี่เปี๊ยกสวัสดีครับครับเอารถรถรถไปไปไปแต่งตัวก็ดีเป็นจีบลูกเมียเขา อยู่เงี้ยเดี๋ยวใจตำรวจจับเลยแต่งตัวก็ดีทำไมไปวลวนลามผู้หญิงเขาละลูกผกัวเขาไมีเออเฮ้ยไอ้ชูวะเนี่ยไอ้ชูปะ่ะไอพ้พงว่ะ ไ,ไงไอ้พงกูมารับมึงเงี้ยเอ๊ะยเนี่กูวารับมึงเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้กูกระทืบมึงมึงก็ย่าชูป้า <c oughs> ยกูไม่มีเวลาชูหรอกมือกูต้องปัดป้องออแล้วพ่อมึงสบายไหมพ่อมึงอะ่ะเออไม่ค่อยสบายเจ็บออดแอดออดแอดบางทีวันไหนนึกสนุกก็โยกได้ถ้าใช่เธอ, <c oughs> อวันไหนไม่พอใจก็มองหน้าหา ร้องไห้เลยเออร้องไห้ใช่แล้วแล้วแกสบายดีไหมล่ะเอ้ยก็มีบ้างคนแก่นะเอ้แกเพิ่งมาเจ็บมาป่วยนี่เป็นไรอ่ะก็เข้าไปกีดยางไงทำไมงูกัดเรื่องไงงูกัดว่าอะไรโดนวัยรุ่นลุมตีตีเรื่องไรวะก็ไปกีดยางสวนชาวบ้านเขาไงเพรโทษแค่ต้นเดียวพันกว่าต้นโอ้โหเขาพ่อไปขโมยอะไรกัเนี่ย มากันร้อยคนพ่อคูคนเดียวเอาเฉพ่อสลบเลยสลบคามีดกรีดยางเลยโอก็ร้อยคนเน่ะเออก็ไม่มีใครรู้ข่าวแล้วว่าพ่อไปไหนะตายสิก็ไม่ตายไงเพื่อตายได้ไงอ่ะรู้สึกว่าจะฟื้นเฮ้ยเอาที่พอพ่อฟื้นปุ๊บก็งูเหลือมอ้าวไปไหนไม่ได้แล้วงูเหลือมรัดพ่อเฮ้ยรัดแขนขยับไปเยอะไม่ได้พ่อก็สู้นะเพืองูที่มันรัดอยู่ มันก็ปล่อยหัวมานับไปที่มือพ่อ,อขย้อนมาครึ่งแขนแล้วพ่อก็ไม่รู้ทำไงมีดอไอ้มีดที่กรีดยางเนี่ยงเเูเกือบกอบกบกบแขนแล้วตัดตัดงูเลยตัดแขนตัวเอง <laughs> พ่อก็จับหัวงูเลยเวียงมือเดีวยวเวียงแขนซ้ายไม่มีก็เวียงไปปื้อ สายไฟฟ้าสายไฟฟ้าเดชาบุญไปโดนสาไฟฟ้างูถูกช็อตไม่ช็อตสิมันก็กระเด้งกลับมารัดพ่อกูอีกทีนึงพ่อมึงเรื่องเยอะจ,จิงว่างอย่าอย่ยาแล้วน้อนู่มาปล้งหน่อย